นั่งท่านี้ สวัสดีครับอะไรเนี่ยนั่งท่านี้คือรอแท้ นี่ครับไปไปชูมือหน่อยสิ
สวัสดีครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับเจอกันครับ
นี่ครับ เขานั่งซ้อมเพลงอยู่ครับ นั่งซ้อมเพลงอยู่คนละแกคนละมุม คือเมื่อวานนุกก็นั่งนุกนั่งซ้อมเพลงอยู่ตรงนั้นแหละไปก็นั่งตรงนี้เพราะว่ามันเป็นเพลงเพลงแต่เพลงนุกผ่านไปแล้วไง ทีนี้เหลือเหลือเหลือเพลงปลายนะครับ ไป ไป สู้ๆนะ อ๋อขอบคุณรถตุ๊กๆครับผมโอ้โหจากพี่เอมมี่หรือเปล่า <coughs> มาภาคใต้แบบไม่มีที่ ไปห้าภาคเรามีภาคใต้ไหม ห้าภาคมีภาคใต้ไหม
ไปทุกภาคอ่ะ
ทุกภาคใช่ไหมเจอ
ภาคใต้เนี่ยภาคแรกเลย
เหรอเจอกันทุกภาคนะครับผมนะครับเป็นวิคอนเสิร์ตบ้านสิงห์นะครับห้าภาคทัวร์ห้าภาคนะครับ ทัวร์ห้าภาคนะครับโอ้ขอบคุณรถตุ๊กๆจาก ชัยชัยยาชัย จากคุณส้ม ห้าภาคนะครับพวกเราสิงห์มิวสิกจะยกค่าย ไปรอพวกพี่ๆอยู่หน้าประตูบ้านพี่ๆเลยนะครับผม อ้าวมีแว่นตาด้วย ขอบคุณครับ อาร์ตี้นอยบอกว่าขอบคุณครับ ขอบคุณของขวัญทุกอย่างที่มอบให้กับนุกนะครับ รอให้น้องไลฟ์ พร้อมกันมานานมากค่ะดีใจ ดีดีใจดีใจที่ทันขอบคุณครับ ตอนนี้ไปก็นั่งข้างๆไปเขาซ้อมเพลงอยู่ ตัวโดนพรุ่งนี้พี่นุกขึ้นร้องกี่โมงพรุ่งนี้น่าจะ เร็วอยู่นะนะครับน่าจะเร็วแต่ว่ายังไม่การันตีว่ากี่กี่ทุ่มนะครับแต่ก็ถือว่าเร็วอยู่เห็นเห็นอ่าพี่เขาพูดมาอยู่นะครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนเลยนะครับโอ้ขอบคุณรถตุ๊กๆนะครับจากคุณหนิง สามเก้าศูนย์สองไหม ถ้าอ่านผิดก็ขอโทษด้วยนะครับผมพี่น้องทุกคน พี่นุกจะอะไรเนี่ยโอ้ยอ่านพอท่าน ยี่สิบสามเมษายนรอที่หาดใหญ่เคยเจอเจอกันนะครับผม ถ้าบ้านพักผ่อนกับพี่โอ้ ขอบคุณ คุณวารู
นุ๊กปายครับ
อ่านถึงมั้ง
มี เอฟ ซีฝากมาให้บอกรักนะ
ขอบคุณช้าง นะครับ
เดี๋ยวพี่ขอถ่าย เขาเป็น
ได้ได้ครับขอบคุณรถตุ๊กๆด้วยนะครับจากคุณ
พยาบาล เขาโทรเขาโทรเขาโทรมาประมาณร้อยสายเลยนะ
นก คุณนก
ร้อยสาย
ตอนไอ้ที่ไอ้จัดรายการวิทยุข่าว
คุณ เอเอ็มพีคุณ
อ๋อครับ
คุณ เอ เอ็ม พี แหละ ขอบคุณโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม คุณปิ๋วขอบคุณครับ จูมซ่า
สักครู่ครับสักครู่ตรงนั้นแหละ
ถูกเนาะเนาะ โอ้ช้างจากโอ้พี่ชุติวันเหมือนเดิมครับผมขอบคุณมากเลยนะครับผม สวัสดีพี่สารุด้วยนะครับขอบคุณกีตาร์ด้วยนะครับพี่สารุ ที่ ขอบคุณพี่พรครับ เมื่อกี้พี่ทิพย์ยังเนี่ยแหละ พี่รอเจอนุกรอจะขอบคุณครับขอบคุณครับ อันนี้ก็ฝากด้วยนะครับเป็นโอ้ไม่ใช่สิอันนี้คือเขาขายบัตรยังเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็โอ้ขอบคุณช้างจากคุณ เอมี่ เอ็ม อันนี้คือเป็นมินิคอนเสิร์ตสำหรับนุกกับปายนะครับผม วี ไอ พี สี่ร้อยชีวิตโอ้ขอบคุณพี่ชุติวันอีกแล้วช้างมาอีกแล้วครับขอบคุณครับ มีแว่นตาด้วยครับ
ใช้ดีที่สามพันไป
ขอบคุณ
จุดสี่
คุณยามี่ขอบคุณคุณจิราพรคุณเมย์ คุณจิ๋วขอบคุณรูปหัวใจด้วยนะครับผม I love you ขอบคุณคุณวันศูนย์แปดแปดแปด กีตาร์นะครับ ก็เจอกันเจอกันนะครับก็ฝากด้วยนะครับเร็วๆนี้ก็เป็นกิ๊กดูสงครามเพลงเงินล้านนะครับเป็นเงาเสียงนะครับจากแต่ก่อนได้ไปเป็นเงาเสียงแต่ตอนนี้ได้ไปเป็นต้นฉบับก็ดีใจมากๆแล้วก็ขอบคุณพี่ๆที่ผลักดันนะครับผม ขอบคุณคุณตองด้วยนะครับผม ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ผลักดันจนให้นุกมีวันนี้นะครับมีปลายปลายมีวันนี้นะครับ ที่
นี่แหละครับ เอ็ม ซี
จาก
ใช่ครับ อยู่ไหม
จากตอนนั้นไปประกวดเงาเสียงของพี่ลำเพลินแล้วก็น้องเต้ตะกุลตอ
ผมขอถ่ายรูปหน่อย
แต่ตอนนี้ได้ไปเป็นไปเป็นต้นเสียงนะครับก็อู้ดีใจมากเป็นรายการที่ใฝ่ฝันเลยครับผม
อ่า อ่าครับ ผมมานะหนึ่งสอง
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึง ชึบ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 
เราดูขอบคุณครับขอบคุณพี่ เอ็น แปดศูนย์สอง เค เจ็ด นะครับผม รูปโปสีแดง
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ขอบคุณพี่นิตยาด้วยนะครับคุณนิตยานะครับโอ้ยขอบคุณแว่น
เนี่ยกล้องผมมันปรับอะไรไม่รู้กดไม่ได้เลย
วันนี้เราจังขอบคุณครับวันนี้ถ่าย ถ่ายเอ่อมีคอนเสิร์ตครับอัดมีคอนเสิร์ตไลฟ์อ่าเป็นเป็นเป็นสดนะวันนี้นะ ใครที่ไม่ได้ซื้อเอ่อซื้อบัตรก็อยู่ใน TikTok นะครับผม
โอเคครับ
พี่เขาเอาลงอยู่
หนึ่งสอง เดี๋ยวนะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
นิดนึงครับนิดนึง เข้ามาหนึ่งสอง
ฮัลโหลครับ
เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง
ครับ อ๋อโอ้คืนนี้ดูว่าท่านเหลี่ยวเลยดิ ครับ เอ่อ ออฟฟิศก็ได้ออฟฟิศก็ได้
เดี๋ยว
ออฟฟิศก็ได้เพราะว่าเพราะว่า
ตอนนี้ครับ
ประมาณประมาณนั้นครับประมาณประมาณ
มันมองไม่เห็นเลยเพราะว่าแสงหน้าจอมันเยอะ
เที่ยงเที่ยงคืนก็ได้ครับ ครับ บอบอบอมือสอบท่านมือสอบท่านตื่น
อ๋อได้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 แล้วครับอ่ะมาทีนี้
เออ อืมโอ้เหนื่อยเหนื่อยเมื่อวานเหนื่อยมากเลย
เข้ามานับหนึ่งสอง
ครับครับครับ เจอกันครับ
โอเค
ครับอ่าเจอกันเจอกันครับเจอกัน
มาหนึ่งสอง โอเคครับ
อันนี้ได้อยู่ได้ใจ
ขอบคุณครับ
ไปถ่ายเมื่อวานไปถ่ายเจ้าเมื่อวาน
โอ้ พายังรอ
<laughs>
ยังงามอ่ะ
แบบว่าแนวจังสีโพสมันมันชัดกว่าแฟนคลับเขาเห็นมันจังแบบเออมันชัดกว่ามือถือเขาเทื่อมัน
แม่นครับ เอาสามารถสามารถเอาเอาน้ำไอโพดได้ป่ะ
แอร์ดรอปบ่ เดี๋ยวไอ้ส่งให้ในเฟซก็ได้
อ่าได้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 ครับส่วนผมในเฟซกันเลย เกี่ยวครับ
ก็ได้ให้แฟนคลับหายคือฮอดจังซี่นะ
ขอบคุณนะครับ ครับ
เดี๋ยวจะเข้ากับที่หายไปไล่สดต่อยแล้ว
ครับ ขอบคุณช้างจากพี่ชุติวันด้วยนะครับโอ้โหมาอีกแล้ว โอ้โหเสียนุกขี่สร้างไปอัดไปอัดรายการสดเลยป่ะเนี่ย มีแว่นตาด้วยครับ โอ้ขอบคุณพี่ หมูแดงนะครับผมช้างเมื่อกี้นะครับคุณเฟิร์นนะครับผมกีตาร์ วันนี้ให้อ่านบอท่านนะพี่น้องผมอ่านบอท่าน อ๋อช้างครับจากคุณกิ่งนะครับขอบคุณคุณกิ่งด้วยนะครับ
เดี๋ยวใกล้
โอ้ช้างอีกหนึ่งตัว
ใกล้ๆเวลา
นุกอ่านเมนูหน่อยครับพี่นุกอ่านไม่ทันแหมรายการกิ๊กดูพี่ปายไปหรือเปล่า
โทรหาดูก็ได้
ต้องไปครับพี่พี่ปายต้องได้ไปแน่นอนนะครับผม ขอบคุณคุณ คุณออน ไหม คุณทิพย์ อะไรวะเนี่ย ทิพย์โอ้ยอ่านไม่ทัน กิ๊กดูพี่ปายน่าจะไปครับไปแน่นอนครับ
ได้ได้ได้ แล้วเจอกันลูกน้องวางหมดนะ
พี่นุกไปรายการกิ๊กดูวันไหนคะอันนี้พี่นุกยังไม่รู้เลยครับต้องรอต้องรอดูนะพี่สิงห์ยังไม่แจ้งคิวพี่นุกเลยครับ แต่น่าจะเดือนนี้แหละคิดว่านะ ขอบคุณคุณจิมมี่ด้วยนะครับผมจิมมี่มี่นะครับ เหนื่อยมากไหมครับสู้ๆนะไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ครับมีพี่พี เอฟ ซี น่ารักนะครับขอบคุณคุณชุติวันเหมือนเดิมครับโอ้โหขอบคุณครับพี่ครับให้นุกขี่ช้างเปิดควานช้างไปอัดรายการนะเนี่ย ทำไมตาแดงจัง น่าจะเป็นกับแสงครับ เออ ตาแดงอีดีป่ะ
อันเฮา
มันเป็นกับอัดรายการไหมพี่
เฮาอยู่ในแอร์บางหันเดี๋ยวเขาปล่อยสโมกมานะ
อ๋อใช่ใช่
ไอก็เป็นเป็นเบิดห้องละ
เอ้าขอบคุณเนี่ยคุณพยาบาลน้อยเหมือนเดิมเนี่ย ใครผมตั้งหลายเหรอผมอ่านซื้อเพิ่นมาท่านออกอยู่
น่าจะไปตลาดเปิดใหม่พรุ่งนี้เราไปตลาดเปิดใหม่ใช่ไหม
พรุ่งนี้เรานั้นไม่ใช่เหรอ
อุบลไง
เออใช่ตลาดเปิดไหม
<laughs> มันไปมองเดียวกันวะเนี่ย
ยังว่าไอ้
ได้ได้ได้
ก็ไอ้แล้วบอกว่าที่ตาแดงเพราะว่ามันมันโดน smoke ครับมีแอร์แล้วมันก็มี smoke ด้วยเออช่วงแอร์ทางลง smoke อยู่หันพอดีเนาะไอ้
แมนครับแมนครับ
มันก็เลยแสบตาจังหน่อยเอาช้างมาอีกแล้วคุณพี่ชุติวันด้วยครับผมโอ้โหจากตัวเลยนี่ ขอบคุณหลายๆครับยิ้มหวานให้ดูหน่อยโอเคครับ โอ้มีแว่นตาผม ราตรีสวัสดิ์อะค่ะน้องจะขึ้นนอนเร็วแท้ หล่อมากคิดถึงพี่นุกจังขอบคุณครับนุก อ๋อเขาไม่เข้าหรอกครับเขาแกะเพลงอยู่ครับตอนนี้ ใช่เลยครับไม่ใส่นะครับช่วงนี้สิวขึ้นครับ มันเป็นน้ำกองเฮ้ย ผมสิวขึ้นเต็มหน้าด้วยตอนนี้ เป็นกับการบริโนอนพร้อมนะครับขอบคุณคุณ อะไรวะเนี่ย โอ้ ขอบคุณครับขอบคุณพี่เจนนะครับพี่เจนด้วยนะครับผม พี่เจนจิลานะครับเจนจิลาแสงจันทร์นะครับผม พรุ่งนี้มีอยู่อุบลราชธานีนะครับ อะไรเนี่ย ผมยาวจนแตงตาแล้วทั้งสองครับสีปิดตัดเอามาอีกแล้วขอบคุณพี่ชุติวันด้วยนะครับสวัสดีครับพี่ครับ พี่ก็ สิวตัวนี้มันไม่ค่อยได้นอน ครับไม่ค่อยได้นอนช่วงนี้ ไม่ได้สิวขึ้น เห็นเราไหม นุกอ่านพระท่านครับตอนนี้ พี่นุกวันนี้พี่ไปร้องเพลงเพราะมากมันตื้นตันแล้วน้ำตาไหลเองใช่ พัฒนาการของเขาในการร้องเพลงก็ดีขึ้นมากนะครับนครมากขอบคุณครับ ไม่เคยติดตามใครขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่ครับ นุกหลับตาให้แคปหน่อยสิโอเคครับ ลองหลับตานะ โอ้แสบตาไอเดียไอ ทำไมปากแดงจังมันเป็นกับแอปเบิ้งเนี่ยเพิ่งจัดให้เบิ้งนี่ อ่าเดี๋ยวนะปกติอ่าไม่มีนี่นี่คือปกติครับ คือเป็นยังหนูคือใส่อันอันแอปอันนั้นเพราะว่ามันมืดก็เลยใส่แอปนั้นมันหนาสว่างขึ้นนะนะ เอาธรรมดาก็ได้ อ่ายามาหยอดตามานะขอบคุณครับมันถือสโมกนะถึงเวที ตาแดงมากนี่เห็นไหมอันนี้ก็ไม่แดงแล้วเนี่ย มันเออเป็นกับแอปว่ะ แต่ก็แดงอยู่นิดนึง ใช่ผุดขึ้นดูสิ นักนักนัก จะไปหาหมอหนาครับว่ามีเวลาครับช่วงนี้ โอ้ขอบคุณพี่ชุติวันมาแล้วครับช้างมาแล้วช้างอ่ะ รอหมดแล้วแหละขอบคุณครับ
นุนุกครับขอภาพหนึ่งครับหนึ่งสอง ว้าววิดีโอเดียว
วิดีโอ
ตามเลย
ขอบคุณน้องพยาบาลด้วยนะครับใช่น้องพยาบาลหรือเปล่า
เอาหนึ่งครับมานุกหนึ่ง สอง ห่วยมันคือว่าโฟกัส โอ้ย
เอาก่อนว่าขอบคุณครับพี่นุ๊กเรียกชื่อหนูหน่อย ได้สวัสดีครับพี่ครับ
โอ้ยสองรอบแล้ว
เอาบอก
ใจเย็นใจเย็น
<laughs>
รอบที่สามนี่เตรียมผ่าหาสีหูข้อเลย
มีต้นนารู้เว้ย
โบโลเว้ยเฮ้ยกูถามหน่อย
จากไลน์คิดถึงทำไง
ที่
คิดถึงก็บอกรักเลยครับผมแต่นุกอาจจะไม่ได้อ่านบางคนนะต้องขอโทษด้วยนะครับ
ที่หอร้านบีทูไปเป็นอะไรตาย
อ๋อไม่รู้
เห็นคนขึ้นเต็มเลยเหรอ
พี่นุกเรียกชื่อ น้อยชื่อน้องเลยวะ
สงกรานต์นะแม่เป็นอาทิตย์ละมั้งที่เกี่ยว
อ่านว่าท่านนะ อีหล่าไออ่านว่าท่านไหม
สองสามวันบ้ายัง
เผาวัน วันนี้วันอะไร เผาวันศุกร์นี้ละมั้ง
ห้าหก พี่เกต ขอบคุณพี่เกตนะครับ
น่าจะโรคประจำตัวมั้ง
เกียร์มันกระแตเนาะเนี่ยเนาะ
ตัว
อืม
โรค
แต่มันมันปรับมาตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วนะร้านเนี่ย
พี่เกตหรือพี่กระแต ได้ไหม
ไอ้บอกว่าไอ้ไอ้ไม่เคยเอาโทรศัพท์ถ่ายให้เพีย
ก็เลย
ใส่ใส่โอเป็น
แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ค่อยลง
ไปลงไปเข้าห้องน้ำครับตอนนี้ลงไปเข้าห้องน้ำเอานี่ครับไปครับไปเอาไปเปลี่ยนไปครับผม
แกงมา
ไปเปลี่ยนไปครับ